Apple กลายเป็นผู้จำหน่ายสมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดในจีนอีกครั้ง หัวเหวยที่เคยมียอดขายสูงสุดเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่เนื่องจากการคว่ำบาตรของสหรัฐ พรรคคอมมิวนิสต์จีนแก้ไขภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่ง โดยให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ชนะ แทนที่จะเป็นฝ่ายอนาธิปไตย มันเป็นหนึ่งในหลายตัวอย่างที่ภาพยนตร์ต่างประเทศถูกเซ็นเซอร์ในจีน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนจะเปิดโอลิมปิกฤดูหนาว ชาวบ้านกล่าวว่าบรรยากาศในปักกิ่งตึงเครียด ท่ามกลางผู้ติดเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้น และที่นอกปักกิ่งพบเจ้าหน้าที่สวมอุปกรณ์ป้องกันเต็มรูปแบบตรวจหาไวรัสกับโต๊ะ เก้าอี้ และอย่างอื่น ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานี่ไมเยอร์ Apple ได้ส่วนแบ่งการตลาดในประเทศจีนสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว นั่นทำให้ Apple เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดในจีน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ Apple ในรอบ 6 ปี ข้อมูลนี้มาจากข้อมูลวิจัยอุตสาหกรรม
แอปเปิลกลายเป็นผู้จำหน่ายสมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดในจีน เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนี้ รายงานเมื่อวันที่ 26 มกราคม Counterpoint Research ระบุว่าปัจจัย 2 ประการที่ช่วย Apple ในไตรมาสที่ 4 คือผลกระทบจากการที่สหรัฐคว่ำบาตรหัวเว่ยคู่แข่งรายใหญ่ และราคาเริ่มต้นที่ลดลงในจีน เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หัวเว่ยมียอดขายคิดเป็นจำนวนเครื่องลดลง68%ขณะที่ Apple เพิ่มขึ้นเกือบครึ่ง ความสำเร็จของยักษ์ใหญ่จากสหรัฐมาพร้อมกับการเปิดตัว iPhone 13 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้ช่วยให้ Apple มีส่วนแบ่งการตลาดสูงเป็นประวัติการณ์ถึง23%ปริมาณเครื่องที่ขายเพิ่มขึ้นเกือบ1ใน 3 แม้ว่ายอดขายสมาร์ทโฟนทั้งหมดในประเทศจีนจะลดลงก็ตาม ครั้งสุดท้ายที่ Apple เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดในจีน คือช่วงปลายปี 2558 หลังจากเปิดตัว iPhone 6 ได้ไม่นาน ตลอดปีที่แล้ว ยอดขายสมาร์ทโฟนของ Apple ในประเทศจีน อยู่อันดับรองจากแบรนด์ท้องถิ่นอย่าง vivo และ Oppo
เป็นเวลา 2 ทศวรรษที่ภาพยนตร์คลาสสิกเรื่อง Fight Club ของเดวิดฟินเชอร์เป็นที่รู้จักจากจุดไคลแม็กซ์ โดยตัวเอกซึ่งแบรดพิตต์แสดง มองดูกลุ่มตึกระฟ้าระเบิดรอบตัวเขา ซึ่งแสดงถึงอัตราของเขาที่ทำลายลัทธิบริโภคนิยม แต่พล็อตเรื่องแบบอนาธิปไตยนี้ดูเหมือนพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะไม่ชอบ ในภาพยนตร์เวอร์ชันล่าสุดในแผ่นดินใหญ่ ตอนจบที่เป็นสัญลักษณ์นั้นถูกลบออกหมด และแทนที่ด้วยข้อความบนหน้าจอเพื่อบอกผู้ชมว่าโดยเบาะแสจากไทเลอร์ ตำรวจทราบแผนทั้งหมดอย่างรวดเร็วและจับกุมอาชญากรทั้งหมดได้ และป้องกันการระเบิดได้สำเร็จ หลังจากการพิจารณาคดี ไทเลอร์ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโรคประสาทเพื่อรับการรักษาทางจิตเวช เขาออกจากโรงพยาบาลในปี 2555 ในเวอร์ชั่นภาษาจีน รัฐบาลถูกวาดภาพว่าเป็นฝ่ายยุติธรรม เอาชนะคนร้ายและกอบกู้โลก ภาพหน้าจอตอนจบแบบใหม่ กลายเป็นกระแสบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนการแก้ไขดังกล่าวทำให้เกิดปฏิกิริยาเชิงลบในหมู่แฟนภาพยนตร์ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า ฉันรับไม่ได้กับความจริงที่ว่าตอนจบของ Fight Club เปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่แค่หนังเรื่องเล็กๆที่ไม่มีนัยสำคัญ แต่นี่คือ Fight Club หนึ่งในหนังอาชญากรรมระทึกขวัญที่สำคัญที่สุด ได้รับการรีวิวถึงมากในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ คอมเมนต์นี้ยังมีต่อถึงตรรกะของการแก้ไขนี้ ตัวเอกจากเรื่องชอแชงมิตรภาพความหวังความรุนแรงจะแหกคุกได้สำเร็จไหม ครอบครัวคอเลโอเน่ทั้งหมดใน The Godfather ควรถูกตำรวจขังไปนานแล้ว แล้วแบทแมนซึ่งเป็นตัวแทนของความยุติธรรมนอกกฎหมายยังจะได้รับการยอมรับให้คงอยู่ไหม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบรดพิตต์เผชิญการเซ็นเซอร์ของจีน มีรายงานว่าเขาถูกแบนในประเทศจีนมาเกือบ 20 ปีจนถึงปี 2559 หลังจากที่เขาเล่นภาพยนตร์เมื่อปี 2540 เกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างนักสำรวจชาวออสเตรเลียกับดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบตในวัยเยาว์ซึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่ ภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงการรุกรานของทหารจีนในทิเบตและการกดขี่ข่มเหงพระทิเบต การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวจะเริ่มขึ้นแล้ว ในการเตรียมตัวปักกิ่งได้จำกัดกิจกรรมในหลายส่วนของเมือง เพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีผู้ติดเชื้อไวรัสพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือไวรัส CCP ซึ่งเป็นสาเหตุของโควิด -19 แต่ดูเหมือนบางข้อจำกัดก็ถูกบังคับใช้อย่างสุดโต่ง ในบางกรณีมีการขึงลวดหนามเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนออกจากละแวกบ้าน เมื่อวันที่ 26 มกราคม เขตเฟิงไถของปักกิ่งได้ขอให้ประชาชนอยู่ภายในบ้าน และกำหนดให้ตรวจหาไวรัสทุกวัน เขตรายงานว่าล่าสุดพบผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นเพิ่มขึ้น และได้แยกหลายหมื่นคนให้อยู่ในสถานที่กักตัว ตามรายงานของคณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติ ปักกิ่งรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่ 5 รายเมื่อวันที่ 26 มกราคม เนื่องจากจีนขาดความโปร่งใสและมีประวัติรายงานข้อมูลผู้ติดเชื้อต่ำกว่าความเป็นจริง NTD จึงไม่สามารถตรวจสอบจำนวนผู้ติดเชื้อเหล่านี้ได้ แม้ว่าตัวเลขทางการจะยังต่ำ แต่มาตรการควบคุมโรคระบาดยังคงได้รับการปฏิบัติแบบฉุกเฉิน นั่นเป็นเพราะว่านอกเหนือจากการท่องเที่ยวเพื่อไปชมโอลิมปิกแล้ว ฤดูท่องเที่ยวที่พลุกพล่านที่สุดของจีนกำลังใกล้เข้ามา นั่นคือวันหยุดตรุษจีน คาดว่าจะมีผู้คนเป็นร้อยล้านคนออกเดินทางตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนจำนวนมากทั่วเอเชีย เทศกาลตรุษจีนจะคล้ายกับเทศกาลคริสต์มาสของตะวันตก ซึ่งเป็นโอกาสที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง ผู้ที่จะเดินทางคนหนึ่งชื่อหวางกล่าวว่าเขารู้สึกกังวลก่อนถึงฤดูท่องเที่ยว เมื่อเขาวางแผนที่จะกลับบ้านเกิด
ผมไม่มีทางเลือก ผมต้องกลับบ้านเกิด ตอนนี้ผมมีผลตรวจไวรัสเป็นลบ
ในชุมชนอื่นๆของปักกิ่ง ฝ่ายบริหารชุมชนได้ปิดหลายทางเข้าออกและขึงลวดหนาม พวกเขาบอกว่าปฏิบัติตามคำสั่งจากระดับสูง นอกจากการล็อกดาวน์และข้อจำกัดในการเดินทางแล้ว มีประกาศจากท้องถิ่นเมื่อวันที่ 23 มกราคม ขอให้ประชาชนทุกคนที่ซื้อยาจากร้านขายยา เข้ารับการตรวจไวรัสภายใน 72 ชั่วโมง ยาที่ว่าคือยารักษาอาการต่างๆ เช่น แก้ไข้ ไอ และเจ็บคอ เจ้าหน้าที่จะใช้บันทึกข้อมูลดิจิทัลเพื่อติดตามการซื้อยา และคนที่ซื้อยาเหล่านี้ไปจะได้รับการแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนให้ไปตรวจไวรัส สำหรับคนที่เลือกจะไม่ไปตรวจ ประกาศระบุว่า อาจส่งผลต่อการเดินทางและชีวิตประจำวัน นโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนทำให้เกิดการตรวจหาไวรัสเป็นวงกว้าง ไม่เพียงตรวจกับคนเท่านั้น แต่ยังตรวจผักผลไม้ สัตว์ปีก ยานพาหนะ และเฟอร์นิเจอร์ด้วย มีวิดีโอที่กลายเป็นกระแส โดยแสดงให้เห็นคนในชุดป้องกันกำลังตรวจไวรัสในผักที่อยู่ในเรือนกระจก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ถูกสั่งให้ตรวจไวรัสกับรถจักรยานทั้งหมดที่ใช้ร่วมกันในเมือง เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ทำการตรวจกล่าวว่า พวกเขาได้กำหนดหมายเลขจักรยานแต่ละคันให้ตรงกับรายงานการตรวจไวรัส และจะไม่ปล่อยรถจักรยานออกไปใช้จนกว่าจะมีผลตรวจเป็นลบ ไม่ใช่แค่รถจักรยานเท่านั้น วิดีโอแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ตรวจไวรัสในโต๊ะและเก้าอี้หลายตัวที่ร้านอาหาร และยังตรวจไก่ในเล้าของเกษตรกรด้วย ซึ่งยังมีมากกว่านั้นอีก ตามประกาศของทางการจากมองโกเลียใน บรรจุภัณฑ์ของกล้วยที่ส่งออกมีผลตรวจไวรัสเป็นบวก เจ้าของกล้วยเหล่านี้และเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวข้องอีก 5 รายถูกส่งไปยังสถานที่กักตัวที่ส่วนกลางควบคุม ไปดูทางภาคเหนือ มณฑลสานซีเพิ่งรายงานว่าบรรจุภัณฑ์ของยางรถยนต์ที่ขนส่งเข้ามาในเมืองมีผลตรวจไวรัสเป็นบวก ผู้สัมผัสยางเหล่านี้ทั้งหมดจะถูกกักตัว ที่มณฑลเหอเป่ยซึ่งอยู่ใกล้เคียง บรรจุภัณฑ์ของแป้งมันสำปะหลังมีผลตรวจไวรัสเป็นบวก ทำให้ทางการต้องปิดตลาดในท้องถิ่น 3 แห่ง มีปัญหาในโลกไซเบอร์เพิ่มขึ้น มีรายงานว่ากลุ่มแฮ็กข้อมูลของจีนกลุ่มหนึ่งพุ่งเป้าไปที่บริษัทสัญชาติเยอรมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่เน้นด้านเทคโนโลยีและเวชภัณฑ์ หน่วยข่าวกรองของเยอรมนีได้ออกคำเตือนเมื่อวันพุธเกี่ยวกับ APT 27 หรือ Emissary Panda หน่วยข่าวกรองกล่าวว่าแฮกเกอร์กลุ่มนี้ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ในซอฟต์แวร์ที่ใช้กันทั่วไป และพยายามแทรกซึมเครือข่ายของลูกค้าและผู้ให้บริการ กลุ่มแฮกเกอร์นี้เคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี 2553 เชื่อว่ามีเป้าหมายไปที่สถานทูตต่างประเทศ เพื่อรวบรวมข้อมูลของรัฐบาล การป้องกันประเทศและเทคโนโลยี ปีที่แล้วประเทศทางตะวันตกหลายประเทศกล่าวโทษว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนแฮกบริษัทและหน่วยงานรัฐบาลหลายแห่งทั่วโลก ซึ่งรวมถึงการแฮกซอฟต์แวร์อีเมล Microsoft Exchange ด้วย ตามรายงานของสื่อเยอรมัน รัฐบาลเยอรมนีได้เพิ่มแคมเปญทางไซเบอร์ในช่วงปีหลังๆนี้ โดยกำหนดเป้าหมายไปยังประเทศต่างๆที่กำลังเจรจากับปักกิ่ง รวมถึงประเทศในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ตลอดจนโครงการพื้นฐานของเครือข่ายในรัฐต่างๆของยุโรป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe NTD Thai นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ